สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราก็ยังไม่ไปไหนนะคะ ก็ยังอยู่กับเรื่องเดิมนะคะ นั่นก็คือการคูณทศนิยมนะคะ เดี๋ยวจะมาเฉลย ภาระงานจากชั่วโมงที่แล้วก่อน แล้วเราก็ค่อยจะขึ้นเรื่องใหม่กันนะคะอ่ะภาระงานจากชั่วโมงที่แล้วเราอยู่ที่หน้านี้ใช่ไหมที่คุณครูโบให้ภาระงานไปก็คือข้อสี่กับข้อห้าถูกไหมคะอ่ะข้อสี่กับข้อห้าหน้าแปดสิบเจ็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันอ่ะดึงมาเลยนะคะสี่สิบเก้าคูณอยู่กับเจ็ดนะคะอ่ะสี่สิบเก้าคูณอยู่กับเจ็ดคูณลืมขยาย <laughs> ทำไมนะคะเก้า หนึ่งเป็นเก้าอ่ะเก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้า สี่ เก้า เจ็ด หกสิบสามลงสามทดหกนะคะ เจ็ด สาม ยี่สิบสี่ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหกบวกตัวทดอีกหกเป็นสาม สามสิบเท่าไหร่เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดบวกตัวทดหกเป็นสามสิบสี่นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเจ็ดคูณอยู่กับ สี่จุดเก้า เท่ากับสาม สี่ สาม แต่สาม สี่ สามมันเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งลูกมันเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งให้เรานับจากฝั่งไหนคะฝั่งขวามือถูกไหมคะฝั่งขวามือของเราหนึ่งตำแหน่งแล้วก็ใส่จุดเลยนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ตอบตอบ สามสิบสี่จุดสามโอเคนะคะข้อสี่คือ สามสิบสี่จุดสาม นะคะทีนี้มาดูที่ข้อที่ห้านะคะเอ๊ะครูโบเขียนอะไรนะนี่ลบออกก่อนอะข้อที่ห้านะคะก็จะเป็น แปดศูนย์สี่หก คูณสองนะคะหก สองเป็นสิบสองโทษหนึ่ง สี่ สองเป็นแปดเป็นเก้า สอง ศูนย์ได้ศูนย์ เก้า สองเป็นสิบหกนะคะอ่ะลอกมาทีนี้ลอกมาเลยสองคูณอยู่กับ แปดจุดศูนย์สี่หก เท่ากับหนึ่งหกเก้าสองอ้าวคุณครูเขียนผิด หนึ่งหกศูนย์เก้าสอง หนึ่งหกศูนย์เก้าสองจากโจทย์นะคะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งลูกจากโจทย์เป็นทศนิยมสามตำแหน่งนับจากฝั่งขวามือค่ะหนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งสามตำแหน่งแล้วก็ใส่จุดค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อนี้ตอบ สิบหกจุดศูนย์เก้าสอง นะคะโอเคผ่านนะคะตัวนี้ผ่านนะคะทีนี้ไปที่หน้าต่อไป ไปที่หน้าต่อไปนะคะ หน้า เก้าสิบ นะคะ ที่เราจะเรียนต่อนะคะ คือหน้า เก้าสิบ ทีนี้หน้า เก้าสิบ จะเป็นเรื่องของการคูณทศนิยมกับทศนิยมที่ผ่านมานะคะ เราเรียนไปแล้วในเรื่องของการคูณ แต่เป็นการคูณจำนวนนับกับทศนิยมนะคะ ทีนี้เราจะมาคูณทศนิยมกับทศนิยมดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ซึ่งการคูณจำนวนนับกับทศนิยมมันจะมีทศนิยมอยู่แค่ตัวเดียวคือตัวด้านหลัง เพราะฉะนั้นมันเป็นกี่ตำแหน่งเราก็ตอบไปเลยว่า มีเท่านั้นเลยนะคะ แต่ทีนี้ถ้าในรูปของทศนิยมกับทศนิยมล่ะ อ่ะ ไม่ต้องไปสนใจตรงนี้นะคะ เดี๋ยวงง อ่ะ ไปดูที่ตัวอย่างเลย อ่ะ อย่างเช่นตัวอย่างตัวนี้นะคะ นักเรียนเห็นไหม นักเรียนเห็นไหมคะว่า อ่ะ อ่า มานะคะ ตัวนี้นะคะ โจทย์มันจะตัวแรกคือทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ตัวที่สองคือทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เวลานำมาคูณกัน แล้วตอบทศนิยมจะกลายเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนั่นก็คือเอาหนึ่งตำแหน่งจากตัวตั้งมาบวกกับหนึ่งตำแหน่งจากตัวคูณ รวมกันแล้วต้องตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง นะคะจำนะคะ อ่ะ แล้ววิธีทำทำอย่างไร วิธีทำทำอย่างไร ทำอย่างไร อ่ะ เดี๋ยวเรา มาดูที่วิธีรัดเลยนะคะ เราก็ อ่ะ เห็นไหม หนึ่งตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่งกับหนึ่งตำแหน่งรวมกัน ได้เท่ากับสองตำแหน่ง คำตอบจะเป็นสองตำแหน่งถูกนะคะ เช็คคำตอบถูกนะคะ ทีนี้เวลาคูณให้คูณเหมือนวิธีรัด ก็คือการนำจำนวนนับมาคูณปกติ ก็คือเอาเจ็ดสิบเอ็ดมาคูณกับห้าสิบสองนะคะ ตัดทศนิยมไปก่อนจาก เจ็ดจุดหนึ่ง กลายมาเป็น เจ็ดสิบเอ็ด จาก ห้าจุดสอง กลายมาเป็น ห้าสิบสอง คูณกัน คูณ เวลาคูณ คูณทีละตัวนะคะ อ่ะ ตัวนี้ก็จะคือ เจ็ดสิบเอ็ด คูณอยู่กับสอง ส่วนบรรทัดนี้ก็คือ เจ็ดสิบเอ็ด คูณอยู่กับห้านะคะ ส่วนบรรทัดนี้ก็คือเอา อ่ะ ตัวนี้คุณครูให้เป็นสมการที่หนึ่ง ตัวนี้ให้เป็นสมการที่สอง ก็คือบรรทัดที่สมการที่หนึ่งบวกกับสมการที่สองนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบรรทัดคำตอบนะคะ อ่ะ ฟังแล้วอาจจะดูงง เดี๋ยวเรามาเช็คไปทีละตัวนะคะ บรรทัดนี้ก็คือสองคูณอยู่กับเจ็ดสิบเอ็ดใช่ไหมคะ สอง หนึ่งเป็นสอง เจ็ด สองเป็นสิบสี่นะคะ ถูก ห้า หนึ่งเป็นห้านะคะ เวลาเขียนให้ใส่ให้ตรงตามตำแหน่งด้วยนะคะ อ่ะ เวลาหนูคูณหนูเริ่มจากเลขห้า เพราะฉะนั้นเลขห้าหนูก็ต้องมาเริ่มจากตรงนี้นะคะ ตัวที่อยู่ด้านหลังให้ใส่ศูนย์ไว้ ผลลัพธ์จะต้องตรงกับเลขห้านะคะ ห้า หนึ่งเป็นห้า เจ็ด ห้า สามสิบห้านะคะ ตัวข้างหลังให้ใส่ศูนย์ไว้นะคะ เพราะว่าเราเริ่มที่เลขห้านะคะ อ่ะ ทีนี้ได้เท่าไหร่ให้นำมาบวกกัน สองบวกศูนย์ก็คือ สอง สี่บวกห้าคือเก้า หนึ่งบวกห้าคือหก สาม อันนี้ก็คือสามไม่มีตัวบวกก็ชักลงมาเลย ก็จะได้เท่ากับ สามพันหกร้อยเก้าสิบสอง ซึ่ง สามพันหกร้อยเก้าสิบสอง เรายังตอบไม่ได้ เพราะคุณครูบอกว่า พอถึงการได้คำตอบมาแล้ว ให้เรากลับไปดูที่โจทย์ว่ามันเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง ในโจทย์มันเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งบวกกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งรวมกัน เวลาตอบต้องเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง เพราะฉะนั้นจาก สามพันหกร้อยเก้าสิบสอง เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง นับจากฝั่งขวามือ หนึ่งตำแหน่ง สองตำแหน่ง แล้วค่อยใส่จุด เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยตอบ สามสิบหกจุดเก้าสอง นั่นเองนะคะ ง่ายมาก ง่ายแบบง่าย ง่ายจนคุณครูไม่รู้จะพูดว่าอะไรดี อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปลองทำพร้อมกันดูซิ อ่า ตัวนี้นะคะ ศูนย์จุดแปด คูณกับ หนึ่งจุดสาม นะคะ นักเรียนสามารถตั้งได้เลยก็เป็น อ่า ศูนย์จุดแปด คูณอยู่กับ สิบสาม นะคะ บรรทัดที่หนึ่งก็คือบรรทัดนี้ก็คือการที่เอา สาม ไปคูณกับ ศูนย์จุดแปด นะคะ บรรทัดนี้ก็คือหนึ่งคูณกับ ศูนย์จุดแปด นะคะ เดี๋ยวใจดินสอเข้มไป แค่นี้พอ โอเค อ่ะ ตัวนี้ก็จะได้เป็น แปด สาม ยี่สิบสี่ นะคะ เอ้า แปด สาม ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ ทด สอง นะคะ สาม ศูนย์ เป็น ศูนย์ นะคะ บวกตัวทดสองก็จะเป็น สอง นะคะ แปด หนึ่ง เป็น แปด ตัวด้านหลัง ทำไมให้ตรง ทำไมถึงตั้งแปดตัวนี้ เพราะให้ตรงกับเลขหนึ่งนะคะ เพราะตัวนี้มันคือตำแหน่งที่หนึ่งคูณ เวลาเราคูณออกมาผลลัพธ์ตัวแรกต้องเริ่มจากเลขหนึ่งนะคะ ตัวด้านหลังให้ใส่ศูนย์ทันที นะคะ หนึ่ง ศูนย์ เป็น ศูนย์ นะคะ หลังจากนั้นให้นำมาบวกกัน ก็จะกลายเป็น สี่ เป็น สิบ นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็คือ หนึ่งศูนย์สี่ นะคะ เวลาตอบ ศูนย์จุดแปด คูณ หนึ่งจุดสาม เท่ากับ หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์สี่ ให้กลับไปดูที่โจทย์ว่ามันเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง อันนี้หนึ่งตำแหน่งบวกกับหนึ่งตำแหน่งกลายเป็นสองตำแหน่งนะคะ สองตำแหน่งก็นับจากฝั่งขวามือคำตอบนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ใส่จุดนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบตอบ สิบจุดสี่ นั่นเองนะคะ ง่ายๆ ไม่ยากนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะทำได้นะคะ อ่ะ เอาอีกสักหนึ่งตัวอย่างไหม ไปอีกสักหนึ่งตัวอย่างเนาะ อ่ะ เอาข้อหกแล้วกัน ตัวนี้ก็จะเป็น เก้าสิบแปด คูณอยู่กับเก้านะคะ เก้าสิบแปด คูณอยู่กับเก้านะคะ คูณอยู่กับเก้า หรือว่าคูณอยู่กับศูนย์นั่นเอง ศูนย์จุดเก้า มีค่าเท่ากับเก้านั่นแหละลูก เก้าแปด เจ็ดสิบสอง เอา เก้าแปด เจ็ดสิบสอง ลงสอง เก้าห้าสิบห้า เก้าหก ห้าสี่ เก้าสาม เก้าแปด เจ็ดสิบสอง ลงสอง ทดเจ็ด เก้าเก้า แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด บวกเจ็ด เป็นแปดสิบ แปด ตัวนี้ก็จะได้เป็น เก้าจุดแปด คูณ ศูนย์จุดเก้า มันเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ หนึ่งตำแหน่งบวกหนึ่งตำแหน่งเป็นสองตำแหน่งก็เป็น แปดจุดแปดสอง นะคะ ก็ต่ออบต ข้อนี้ก็จะเท่ากับ แปดจุด แปดสอง นะคะ ก็ตอบเลย ไม่ได้ยากนะคะ อ่ะ ทีนี้ นะคะ คุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะพอเข้าใจในเบื้องต้นแล้วนะคะ น่าจะเข้าใจในเบื้องต้นแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำเองนะทีนี้ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำเองข้อ ข้อไหนดี ทำลงในสมุดนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ส่งให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำสองข้อนะคะ ข้อที่ สอง แล้วก็ข้อที่สี่แล้วกัน นะคะ สองข้อนี้นะคะ แล้วเรากลับมาเฉลยกันในชั่วโมงหน้านะคะ ค่อยว่ากันนะคะ อ่ะ โอเค หน้าที่ เก้าสิบสาม นะคะ อย่าลืมข้อสองกับข้อสี่นะคะ ภาระงานชั่วโมงนี้ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ